สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ เด็กชายนราวิชญ์ วารีปาน ผมจะมาเล่นเกมอัศวินฟันดาบกันนะครับ อันนี้มันเหมือน เด็กตีกันเลยอ่ะ อันนี้ มาเปรียบ เฮ้ยเงียบๆหน่อยดิเสียงดังว่ะ รำคาญ
ก็จะใส่ซาวให้
อ่ะอ่ะอ่ะเปิด
เริ่มใส่
ไม่ต้อง เออนี่มีซาวครับ นะเท่ปะ รอครับ แล้วทำไม ตูเดินละ ถอยตอนนี้เรามีกองกำลังน้อยกว่า ผมเน้นลุมไม่เน้นใส่ ใส่หมดเลยใส่หมดเลย อ๋อ ตอนนี้วัยรุ่นตั้งขนมตีกันนะ โคตรเดือดครับจังหวะนี้ ตาย เจ็บเจ็บ เจ็บโอ้ย ตายครับ มาครับเดี๋ยวผมอีกรอบหนึ่ง ท่านผู้ชม เดี๋ยวรอพวกมันบุกเข้ามากัน ปุ๊บ ตอนนี้ประตูเริ่มทำแล้วเดี๋ยวผมย้ายมามา โอ้ยโอ้ย มาแล้วโอ้ย มาแล้วเว้ย โอ้ยไม่เขาไม่น้อยกว่า แอะ แอะ เออช่วยด้วยหนีหนี หนี เออมาเลย บุกเข้าตี เตเร เตเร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 โตเดเออ เออ อืมแปง ไปไปไป มันบุกเข้ามาตีทับเราแล้ว วางละจันวางละจัน มาแล้ว โอ้ย อาก มาผมหัวร้อนใจด่านนี้ละ มาแล้ว บู นี่มาแล้ว ตัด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  มาดูตอนที่วิ่งถึงศัตรูกันครับ ว่ารอบนี้จะมา มาแล้วถึงแล้ว เพื่อนๆยังไม่รู้ใช่ไหมว่าถึง นี่ไอ้ธนูมันยิงกันแล้วนะ เอ๊ะ ตีเลยอย่า หัวเราะเร็วขอตัวเพื่อนวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับสวัสดีครับ